บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศรอบๆดีมาก ที่นี่นะคะ เขาก็จะทำ ทำเป็นเอ่อ ปลูกข้าวโพด เห็นไหมคะเพื่อนๆด้านหลังจะเป็น ข้าวโพด สำหรับ เป็นอาหารสัตว์นะคะ ข้าวโพด เราก็จะใช้เอ่อ ระยะเวลาในในการปลูกเอ่อสี่เดือนนะคะ สี่เดือนได้ผลผลิตนะคะ ปลูกเสร็จพอเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ปลูกใหม่ได้อีกนะคะ คือได้ทั้งปีนะคะ เพื่อนๆ ได้ทั้งปี มีความสุขค่ะบ้านเรานะคะ มีความสุข ธรรมชาติพอหน่อย
เดี๋ยวมัน อันนั้นก่อน
บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะ
รอดู
เป็นมีสวนทุเรียนด้วยนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้
เดี๋ยวพาไปฝึก พาไปถ่ายรูปทุเรียนเงินล้านครับ เงินล้าน
เป็นสวนทุเรียนนะคะบรรยากาศดีมากนะคะเนี่ยชีวิตที่พอเพียงนะคะ
มาขี่รถผ่านเขาก็ถ่ายรูป
เอ่อเราอยู่บ้านตัวเองนะคะ ก็มีความสุขได้นะคะ
เก็บบักแข้ง มีทุกอย่างพี่น้อง นี่บักแข้ง โอ้พวงใหญ่ๆ ฮะ โอ้ย บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องนี่เด้อ
ธรรมชาติเนาะป้าหน่อยเนาะ
ธรรมศาสตร์ โอ้เด็ดยากเติบอยู่ตัวนี้ เอาเก็บยอดมันน่ะเนาะ เก็บเอา โอ้ มีทุกอย่างเลย เก็บไปเก็บไป เก็บยอดมันนี่ โอ้นี่ นี่โอ้พักอีตูเก็บบอยอดมาเอาให้นี่เอาแบบนี้ละ
หรือใบนางรักนั่นเองค่ะทุกคน <laughs> ไหนน้องโน้ตเก็บได้เยอะไหม ทุกคนนี่เป็นสวนมังคุดนะคะ เป็นสวนมังคุดแต่ก็ไม่ใช่ของพี่ชายนะของคนอื่น <laughs>
ก็ได้
ถึงบ้านแล้วนะคะ
หากินบ้านเฮานี่เราบ้านเฮาอำเภอที่ลำปางแล้ว